สวัสดีครับวันนี้มาบ้านน้าตั้มมาเยี่ยมน้าตั้มพอดีน้าตั้มไม่ค่อยสบายที่ช่วงนี้เป็นหนองในก็เลยแวะมาเยี่ยมอาการหน่อยเช็คมาเช็คเช็คกระปูน้าตั้มหน่อยวันนี้
เป็นทั้งนอกทั้งในเลยดีกว่า
ทุย
สามโลร้อย
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูธุรกิจของน้าตั้มวันนี้ King of Coconut ของเราฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆ
Okay.
ผมอะที่สุดของประเทศไทยเรื่องมะพร้าวขอให้บอกมีกี่สายพันธุ์เนี่ยนะผมรู้หมด
ใช่แล้วเรื่องหมอนวดคุณรู้บ้างไหมเนี่ย
โอ้โห เยอะไปผมรู้ทุกอย่างอะ
นี่ก็รถน้าตั้มอีกคันหนึ่งครับ จี ดี ขนตูดครับ วิ่งได้เท่าไหร่นะน้ำฝนวิ่งได้เท่าไหร่คันนี้
แปดสิบโดนสปาร์คโดนตั้งแต่เกียร์หนึ่ง
แรงนะ โอ้โหกระจอกจริงเลยตาตั้ม
เฮ้ยรถเขาทำมาหากินเว้ย
เฮ้ยเสียงรถจากไหนอ่ะ ไหนขออีกรอบนึงสตาร์ทให้ฟังอีกรอบนึงหน่อยเลยเนาะ
รอปากด้วย
ขออนุญาตให้คุยได้ไหมครับประธาน
ไอสัตว์เอ้ยเจ็ดเป็ด
วันนี้น้าเอสมาส่งข้าวแล้วครับผมช่างเอสเยตมอนลงมาแล้วครับวันนี้ อุ้ยอุ้ยสิบสี่เส้นเข้ามาวันนี้มากับ X-Max สุดกลางของเขาโช้คเออรินปลอมเนี่ย ใส่ไม่ได้ไงก็ไม่รู้อีกคันหนึ่งครับนี่แซดพันของตาตั้มเช่นกันครับไม่รู้จะซื้อรถเยอะไปไหน นี่นี่โลโก้โอเลสโอ้โหอย่างเฟี้ยว
เดิมทุกอย่างครับรถคันนี้
แล้วไงครับมีอะไรไม่เดิมบ้างครับ
มีไม่เดิมของผมนี่แหละไม่เดิม
โอ้นี่แหละคนไม่ดีก็อย่างเงี้ยแหละเลยไม่เดิม
ใช่ผมชอบจริงหมอนวดอ่ะ
คุณไปใครครับปกติ
คุณผมให้คุณนั่นแหละ
คันที่สามของตาตั้มครับนี่ X Max ครับ X Max อ่า X Max อันนี้ไม่ขนตูดครับไล่ขูดชามไล่เม็ดมาแล้วครับ อ้อหาแล้วไม่รู้ยาวๆเนี่ยโช้คหลังนี่เป็น วาย เอส เอส กระป๋องทองครับวิ่งตามหลังนี่แม่งแสบตาชิบหาย
จะพูดจาอะไรให้เกียรติพ่ออาคาโควิดปลอมผมด้วย
ทุยพูดทำไมอ่ะเอาเข้าบิกปลอม
ใบ ใบเนี่ยลูกชายผมซื้อมาแพงมาก
โอ้เท่าไหร่ครับบอกเข้าไป
นี่ถ้าไม่โง่จริงซื้อไม่ได้นะ
<laughs> ไอ้เหี้ยฝน รถคันต่อไปกันดีกว่าไอ้โอ้ยังสวยอ่ะคันที่สี่
นี่ย้อนยุคเมื่อสมัยผมเอ่ออายุประมาณสิบกว่า
สิบกว่าแล้วทุกวันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
Okay.
ตอนนี้ประมาณยี่สิบแปด
ทุย ยี่แปดคืออายุลูกสาวกันนะครับยี่แปดชื่อรุ่นอะไรครับตาตั้ม
ชื่อทางการคือ อาร์ เค Concorde
คอนคอร์ดโอ้โหอันนี้แต่งไปเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
ซื้อมา แปดพัน แต่แต่งมาทั้งหมดรวมแล้วประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท ผมรวยไง
เหมือน โอเคโอเคคุณรวย
ตังค์ผมเยอะ
โอ้โห
ทุกวันนี้เมียผมไม่ใช้วันละสองแสนนะ
โอ้โห
เมื่อวานไปเที่ยวมา เมียบอกห้ามเหลือ
ห้ามเหลือด้วย
ใช่เดี๋ยวกลับมาโดนเมียตีหัวเมื่อวานนี้
ตายแล้วคุณคุณคุณมันรวยอะไรขนาดนั้นวะ
รวยมากไง
ไอ้ว่าแต่นี่กยศคุณไปเคลียร์ยัง
นั่นน่ะสิ เขาตามทวงผมอยู่เนี่ย
มาแล้วครับผมสำหรับคันที่ห้าของเขา Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับคันนี้
ลูกชายไปทำเครื่องมาใหม่ไง
ทุกวันนี้ก็คือเอาไว้พิงมาอ่าไม่ไม่กวาดอย่างเดียวเนาะ
ทุกวันนี้ก็คือพังแล้วครับ
อืม
เอาแค่นี้พอ
ใช่ใช่
ไม่รู้จะใช้คันไหนดี
เออนี่คุณมีโปรเจกต์จะเอาเครื่องอันนี้ลงใช่ไหม
ใช่
อันนี้เครื่องอะไรครับเนี่ย
ต้อง ดีเจสามร้อย
นี่คุณจะเอาลงเวฟเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวผมจะเอาจากคันนี้เอาใส่นี่
โอ้โห
ผมกะจะวิ่งแซงไอ้นี่ได้เลยเอสพันอ่ะ
โอ้โห นี่คุณเหลือจริงๆเลยเนี่ย
ผมเหลือเครื่องไว้ตัวนึงเนี่ย
อืมไปไปรีวิวไอ้จิ๋วกันหน่อยไป
รีวิวจิ๋วเนี่ยนะ
เออรีวิวไอ้จิ๋วกัน
จิ๋วจิ๋วมันจะโมโห
อ่าไปไปไปรีวิวไอ้จิ๋วกันไปตามไปคอกไอ้จิ๋วกันครับวันนี้อ่าตามตาตั้มไปวันนี้ อ่านี่คือคอกน้องจิ๋ว
ไอ้
อ่าโอ้น้องน้องจิ๋วนี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่แล้วพี่ตั้มวันนี้
สวัสดีพวก อาจจะมีสองร้อยโลขึ้นอ่ะ
สองร้อยโลกว่าแล้ว อ่าตอนตอนไปซื้อเขาบอกพี่ว่าไงนะ
หมูแคะ
หมูแคะซื้อมาตั้งแต่ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
ซื้อมาตัวเท่ากับปั้นอ่ะ
โอ้ตัวเท่าบ้านพระ
ไม่น่าเชื่อนะเท่ากับปั้น
โอ้อันนี้แสดงว่าผ่านไปสิบยี่สิบปีแล้วดิใช่ป่ะ
ประมาณสี่ปีแล้ว
<laughs> สี่ขวบสี่ขวบแม่งตัวใหญ่มาก
อันนี้คือลูกชายผมนะ
<laughs> คนอื่นเลี้ยงหมาครับตาตั้มเลี้ยงหมู
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
<laughs> นี่แหละครับบ้านตาตั้มก็จะออกออกออกแนวออกแนวป่าป่านิดนึงอ่า
เหลือเยอะ
อืมธรรมดาที่ไหนล่ะ
ไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ที่ไหนหมดแล้วเนี่ย
อือเนี่ยคุณไปเสียหมอนวดไปเยอะไง
ใช่จริงๆแล้วผมเสียมอนเมื่อเดือนเดือนล้านกว่าบาทนะ
โอ้โหรวยจริงๆเลย
ใช่ผมใช้ไกโอสองคนน่ะ
ทุย
ไปพาไปดูกระท่อม
ไปไป
มีสมุนอยู่
ไป
มีสมุนรออยู่
ไปไปนี่นี่เรามาหากระท่อมกระท่อมกำพร้ารักของตาตั้มกันดีกว่าไป มาแล้วมาแล้ว อ่า
ใครบอกว่าใครกู
อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมที่เขาทำไว้ครับงบกระท่อมนี้เท่าไหร่นะตาตั้ม
พูดตามหลักจริงๆนะงบเนี่ยแค่หมื่นกว่าบาทแหละ
อ่าฮะแล้วโดนค่าอะไรไหม
ค่า ค่าแดกนี่สามหมื่นกว่า
อ๋อ
กระท่อมเนี่ยนะ
อือฮึ
เห็นอย่างเงี้ย ไอติมวันละสามมื้อ
โอ้โห
ผมเลี้ยงจนไอ้พวกนี้จะเป็นเบาหวานกันแล้วนะ
เห็นนี่มันสร้างภาพดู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 ครับท่านผู้ชม
โอ้ยจ้างภาพ
มันสร้างภาพมากเลยประธานคนนี้โอ้โห
โอ้
ประธานมันสร้างภาพมากเลย
เฮ้ยแนทมาพี่ป้อนเร็ว
นี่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 สาวสวยที่สุดในกลุ่มครับสาวสวยที่สุดในกลุ่ม
เฮ้ยแต่เขากินดีๆดิเฮียมีมารยาทหน่อยดิ
อืม อืม
มันไม่อิ่มตั้งแต่มึงมาขอแย่งแดกแล้ว เมียผม ตอนถามว่ากินไหมกินไหมบอกไม่กินพอกูซื้อมากินมึงก็มาแย่งกูกิน
โอ้เหมือนไปโกรธใครมา
แบ่ง
อ่ะครับวันนี้ก็พามาดูบ้านตาตั้มแต่เพียงเท่านี้เนาะแม่งร้อนมากเลยวันนี้อ่านี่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 อ่าบ้านตาตั้มก็เป็นประมาณอย่างนี้ โอเคโอเคตามนี้ตามนี้เราเจอกันครับสมาชิกบ๊ายบาย